จะอธิบายถึง <coughs> หลักของ การแสดงฤทธิ์ การแสดงฤทธิ์ได้ เรียนรู้ไว้ ไม่ใช่สอน ว่า เราควรจะไปเล่นฤทธิ์กันไม่ใช่ ถ้าสอนไปทางนั้นมันก็ไม่พบพระนิพพาน เพราะอะไรมันเพลินกับสิ่งเหล่านั้น มันติดมากเรื่องฤทธิ์ ท่านพระพุทธเจ้ายังห้ามปรับโทษไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ยกย่องทางอิทธิปาฏิหาริย์คือฤทธิ์ ยกย่องการแสดงธรรมเป็นอัศจรรย์ ให้ผู้อื่น ปฏิบัติตามได้ พระพุทธเจ้ายกย่องอันนี้เป็นปาฏิหาริย์ แต่ว่าเมื่อเราเรียนรู้ธรรมะของพระองค์แล้ว เราก็ ควรจะรู้ ว่าฤทธิ์นี้ อิทธิมันมีจริงในพระพุทธศาสนา คือมีทุกอย่าง คือการแสดงฤทธิ์ได้ มันทำอย่างไร อาศัยว่า รูปฌานทั้งสี่ ท่านเรียกมันแยกก็เป็นสี่บทเป็นสี่หมู่ หมู่ที่หนึ่งเรียกว่า ภูมิ หมู่ที่สองเรียกว่าบาท หมู่ที่สามเรียกว่าบท หมู่ที่สี่เรียกว่ามูล ภูมิบาทบทมูล ภูมิคืออย่างไร ภูมิก็คือว่า เราต้องมี ฌานสี่นี่สมบูรณ์ นั่นเป็นภูมิเป็นที่ตั้ง เรามีฌานหนึ่งวิตกวิจารจิตเป็นเอกคตาได้ อาลาฌานหนึ่งไปฌานสองเป็นปีติ ในปีติก็จิตเป็นเอกคตาอยู่จิตเป็นหนึ่ง ลาฌานสองไปฌานสามก็เหมือนกันฌานสี่ก็เหมือนกัน เมื่อจิตทิ้งฌานสี่แล้ว มันก็ตัดได้หมด ราคะโทสะมันหยุดหมดสงบหมดเป็นชื่อว่าวิตกไม่มี วิตกคือความนึกคิด ไม่มี มีก็น้อย มีก็ มันโผล่ขึ้นมามันก็ดับไปได้ ถึงไม่ต้องละก็ดับได้ ถ้าหากว่า ไม่ดับ จิตมันก็ถอยเท่านั้นเอง ถ้าจิตอยู่ที่ฌานสี่มั่นคง มีเอก คตาก็อุเบกขาแล้วไปนานวันไม่มี นี่เราสังเกตจิตที่เป็น เอกคตาอุเบกขา มันวางเฉยได้จริงๆต่อทุกขเวทนาที่เจ็บที่ปวด มันอยู่ได้ จิตของเรานี่ก็ตั้งเป็นเอกคตา เห็นในรูปนิมิตเหมือนกับเส้นด้ายที่ขึงไว้ข้างหน้า เป็นเส้นตรงแนว ที่เคยพบมา นี่เป็นภูมิเป็นที่ตั้ง ของที่จะทำให้เกิดฤทธิ์ คือฌานทั้งสี่นี่ ทีนี้การที่จะมีฤทธิ์ขึ้น <coughs> อาศัยอะไร ก็ทำบทอิทธิบาทเนี่ย เมื่อถึงฌานสี่นี้แล้วก็เจริญอิทธิบาทที่สอนอยู่แล้วนะ เจริญอิทธิบาทสี่ฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา เจริญอยู่นั่น ทำใดๆก็ตามต้องทำให้มาก ทำเหล่านั้น จึงจะมีจะเป็นขึ้น ถ้าทำเพียง ชั่วๆพักๆประเดี๋ยวเดียว แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างนี้มันสำเร็จไม่ได้ ต้องอาศัยเพียรภาวนามากมีความเพียรมาก ทำแล้วทดลองทดสอบ แล้วตอนปลายนี้จะบอกว่า ฤทธิ์สำเร็จด้วยอะไรทำอย่างไรจึงจะ เกิดได้ตามที่ตนต้องการ นี่เป็น เรียกว่าบทที่สองเป็นบาท บาทก็คือการก้าวย่างก้าวเดิน ที่เราจะมีฤทธิ์สำเร็จได้ ต้องเจริญอิทธิบาทสี่ จะเหาะเหินเดินอากาศที่จะเนรมิตอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จอยู่ ที่อิทธิบาท ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา นี่เราจะต้องมีรู้ความหมายความเข้าใจคำว่าบาทคืออะไร บาทนั่นคือตัว ที่จะก้าวจะเดินจะเป็นไปนั่นเอง เรียกว่าบาท ดังนั้นใน บทธรรมก็เรียกว่าอิทธิบาท อิทธิก็คือว่าฤทธิ์นั่นเองเป็นภาษาบาลีเรียกว่าอิทธิ ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตก็เรียกว่าฤทธิ แปลความหมายอันเดียวกัน มีความหมายเหมือนกัน ในบาลีมาเรียกโคกก็อิทธิอิทธิ พอเข้าใจได้กันทั้งนั้น <coughs> ทีนี้บท ตรงนี้ต้องเข้าใจ อย่างเราเจริญภาวนาเราอยู่เฉยๆเราภาวนาจิตตะ <coughs> เราภาวนาว่า ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา แต่จิตมันเกิดเป็นเอกคตาขึ้นมาได้ นั่น ไอ้ฉันทะนั่น ไม่ใช่สมาธิ สมาธิก็ไม่ใช่ฉันทะท่านว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้น วิริยะก็เหมือนกันจิตตะเหมือนกันวิมังสาก็เหมือนกัน ทั้งสี่นี้ ไม่ใช่สมาธิ เป็นแต่เครื่องประกอบ ฌานขึ้น เรียกว่าเป็นสัมปยุต รวมกับฌานขึ้น มันจึงจะเกิดสำเร็จขึ้นมาได้ ถ้าลำพัง แต่ อิทธิบาทเราจะเจริญเท่าไหร่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะไม่ใช่สมาธิ นี่จะเรียกว่าบาท เรียก เรียกว่าบทตอนนี้เป็นบทแล้ว ไอ้ตอนว่า ฉันทะไม่ใช่สมาธิแล้วก็สมาธิก็ไม่ใช่ฉันทะ วิริยะไม่ใช่สมาธิ แล้วก็สมาธิก็ไม่ใช่วิริยะ ทั้งหมดนั่นจิตตะวิมังสาก็เหมือนกัน นี่เป็นบท แต่ว่าที่จะให้เป็นบาท ต้องเจริญฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่เป็นบาทเป็นเก้าอย่าง ที่ใจสำเร็จนี้ เราอย่าเข้าใจผิด ว่าบท มันเป็นสมาธิ มาเป็นสมาธิว่าอิทธิบาทนี่มาเป็นฌานไม่ใช่ คนละเรื่อง มันเข้าใจยากสักหน่อยแต่ต้องทำความเห็นให้ดี ทีนี้มูล คำว่ามูล มูลนี่เมื่อเราเจริญ มามีฌานสี่แล้วเจริญที่บาทแล้ว มันมีอยู่ตั้ง16อย่าง มี ราคะเกิดขึ้นไหม มีโทสะเกิดขึ้นไหม มีความนึกคิดเกิดขึ้นไหมนี่ถ้ามีอยู่ ก็ยังไม่สมบูรณ์ยังใช้ไม่ได้ จิตต้องตั้งมั่นอยู่ในเอกคตา จิตต้องเป็นหนึ่ง แล้วก็พละห้าบาง มีศรัทธาวิริยะสติ มีเหมือนกันเข้ามาช่วย จึงจะเป็นฤทธิ์ได้ ไม่ใช่ว่าทำบทอื่นที่ทำให้เป็นฤทธิ์สำเร็จได้ ด้วยฤทธิ์ คราวนี้ฤทธิ์มันมีทั้งหมด10อย่าง อิทธิอิทธิอิทธิหรืออะไรนี่ มี10 อย่าง สำเร็จโดยการอธิษฐาน เป็นอธิษฐาน เราคนเดียว ให้เป็นคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งแสนก็ได้ เมื่อการอธิษฐานนั้นอธิษฐานข้างในนั่น อธิษฐานกันแล้วก็นั่งจิตก็เราก็ตั้งอยู่นั่น เจริญอิทธิบาทอยู่นั่น จิตมีฌานอยู่แล้ว เจริญอิทธิบาทอยู่นั่น แล้วก็เจริญ พละด้วยช่วยให้มีกำลัง ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญา ปัญญาเนี่ยเป็นตัวรู้ นี่คือการที่จะฝึกฤทธิ์ถ้าใครจะฝึกฤทธิ์ ฤทธิ์มันมี10 อย่างมัน ฤทธิ์ที่เกิดจากอธิษฐาน ฤทธิ์ที่เกิดจากความนึกคิดฤทธิ์ที่เกิดที่ใจนึกคิด ที่เรียกมโนมยิทธิ นึกก็จะไปนึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นได้ เช่นว่า เรานั่งอยู่ที่นี่ มีคนมา เราต้องการแสดงฤทธิ์ แต่จิตต้องนั่งลืมตาเป็นไม่ได้ หลับตาลงไปจิตถึงฌานสี่เจริญอิทธิบาทสี่แล้วอธิษฐานอย่าให้คนนั้นเห็น หมายความว่าหายตัวได้ นี่ก็เป็นฤทธิ์ อาศัยการฝึกฝนอาศัยการ ทดสอบ ทำแล้วเมื่อเป็นแล้ว ก็ต้องพิสูจน์ ไม่ใช่ว่า ไปพูดเปล่าๆว่าฉันมีแล้ว อย่างนั้นอย่าไปพูดมันจะไม่เป็นพระเป็นสงฆ์เสีย ถ้าไม่มีขึ้นมามันก็ไม่เป็นพระเลย ถ้าไม่มีจริงอ่ะ มันเป็นเสียอย่างนี้ ฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติ ต้องการทำอะไรก็ตามทำแล้วพิสูจน์เองเห็นเองแล้ว เหมือนจะทำให้ผู้ใกล้ชิดเป็นสานุศิษย์ดูอะไรเหล่านี้ต่างๆ ก็ย่อมทำได้ แต่ว่าถ้ามันโอ้อวด ขึ้นมา ก็ถูกปรับโทษ แต่การแสดงเพื่อให้เห็นว่าธรรมนี้เป็นของจริงแท้ มันก็ย่อมทำได้ หรือในบางครั้งบางคราว มี ศัตรูมือร้าย ที่จะรบกวนเบียดเบียน เราสามารถทำได้ สามารถอธิษฐานได้ แต่ว่าฤทธิ์ข้อที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือข้อที่หนึ่งคืออธิษฐาน ให้ตามพระอภิธรรมว่าอธิษฐานนั้น ถ้าผู้ที่ได้แค่ฌานสี่ ให้ถอยออกมาหมดแล้วอธิษฐานข้างนอก อธิษฐานแล้วเข้าไปนั่งอยู่ที่เดิม ก็สำเร็จตามที่อธิษฐานได้ ถ้าทำแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งห้าครั้งไม่สำเร็จก็ต้องทำถึง10 ครั้ง20 50ถึง100ถึง1,000ก็ได้ ทำจนสำเร็จ ต้องมีความเพียร เราจึงจะรู้ว่า จิตของเราใช้ได้หรือยัง ฌานของเรานั่นสมาธิใช้ได้หรือยัง คือจิตของเรานะถ้ามันบอกแหวกนิดเดียวการที่จะเนรมิตอะไร ให้สำเร็จได้ มันก็พลาดหมด เห็นไหมล่ะ มันสำเร็จไปสำเร็จได้ไม่เต็มที่ ถ้าจิตเป็นเอกคตา นึกให้เป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น เป็นตามที่เรานึก นะว่า เหมือนกับท่านอาจารย์เคยเล่าให้ฟัง มี จิตองค์หนึ่งเป็นพระ ของ พระอาจารย์อะไรไม่ทราบที่อีกองค์หนึ่ง อันนี้อาจารย์นี่แก่กล้าดีแล้วล่ะ คราวนี้ ท่านอาจารย์ก็สอนเรื่องนี้นี่แหละให้ แต่ลูกศิษย์ก็ทำได้ สำเร็จ ทีนี้มีวันหนึ่ง เขาก็พูดกับอาจารย์ของเขาว่า ท่านอาจารย์ คืนนี้ผมจะ แสดงฤทธิ์อาจารย์ดูนะ จะ เนรมิตเสือขึ้นจากหนึ่งตัว แล้วอาจารย์อย่ากลัวนะ ถ้าเห็นว่าอย่ากลัว ตกลงกัน ตกลงแล้ว ได้เวลาท่านก็ นั่งอธิษฐาน มันเกิดเป็นเสือขึ้นมาตัวหนึ่งจริง อาจารย์ที่ศิษย์เตือนไว้แล้วนั่น ลืมคำเตือนกระโดดหนี นี่งานสำเร็จอย่างนั้นสำเร็จ นี่ท่านอาจารย์เคยเล่าให้ฟังเอง การที่เราจะทำอะไร สำเร็จแล้วครั้งสองครั้ง เราอย่าเพิ่งพูด ให้หมายความว่าสำเร็จได้ทุกครั้งที่ต้องการ แล้วก็ พูดได้ อย่างนี้พูดได้ โดยมาก เราไม่ได้ทดสอบอะไร ให้แน่แล้วเราพูดไปตามนึกนึกคิดคิดอย่างนี้ผิดพลาด ไม่ควรทำ มันเป็นโทษแก่ตนอันตราย แต่ให้เข้าใจไว้ให้ถ่องแท้ว่า ฤทธิ์นี้ ถึงจะแสดงได้วิเศษประการใดก็ตาม ไม่ใช่ทำให้ถึงพระนิพพานได้ ไม่ได้หรอก จะทำให้ถึงพระนิพพานได้นั้น อยู่ที่วิปัสสนา แล้วการที่จะ เจริญวิปัสสนานั้นต้องประกอบด้วยหมวดธรรมทั้งเจ็ด ให้ครบ ใช้ให้ครบ ใช้สม่ำเสมอ มรรค โพชฌงค์และมรรค เราจะหยุดไว้ไม่ได้ จะต้องผ่านขึ้นไป มันจึงจะพบได้พระนิพพาน จะอยู่แค่อิทธิบาทสี่พละห้าจะทำให้ถึงพระนิพพานนั้นเป็นไปไม่ได้ ขาดหลักธรรม ที่จะช่วยให้ถึงพระนิพพาน ธรรมโพชฌงค์เป็นธรรมไม่ถึงให้ช่วยให้ถึงพระนิพพานได้ แต่ก็ต้องประกอบในธรรมโพชฌงค์นี้ก็มีมรรคอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามรรคที่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะศีลสมาธิปัญญาเรามีแล้วมรรค แต่ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่อิทธิบาทสี่พละห้า โพชฌงค์เจ็ด ยังสมบูรณ์แต่ว่าโดยมากระดับได้ รวมได้สัมปยุตลงได้ มรรคเป็นโมฆะเสีย คือความมืดก็มาปิดเสียก็ปัญญาไม่พอ จะต้องเจริญถึงมรรคทั้งแปด เพราะในมรรค ทั้งแปดนี้ ในพระไตรปิฎกก็บอกว่า ทั้งหมดแต่ทำทั้งเจ็ดหมดต้องใช้ทั้งนั้น แต่นี้อิทธิบาทสี่กับพระ อิทธิไอ เพียรสี่กับสติปัฏฐานสี่ อย่างที่สอนไว้แล้วว่าใช้ตลอดเวลา ถึงจะไม่นั่งอยู่ก็ใช้ นั่งอยู่ก็ใช้ สติปัฏฐานสี่ก็เหมือนกัน เพราะกายเวทนาจิตธรรมมันเกิดกับเราตลอดเวลา กายเราก็รู้ว่าเป็นอะไร ธาตุสี่เราก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าธาตุทั้งสี่นี้ มันเกิดกำเริบมันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ มันเกิดทุกขสัจขึ้นมา การเจ็บการปวดการเมื่อย หรือร้อนหนาวเย็นอะไรก็ตาม มันเกิดตลอดเวลา ถ้าเราไม่ทำวิปัสสนาหมายความเราก็ยังติดอัตตาอยู่ แต่ถ้าเราละรู้อยู่แล้วมีสติอยู่ อะไรเกิดขึ้นที่กายก็ละทั้งสิ้น มาอย่างนี้เรียกว่ารู้วิปัสสนา อะไรเกิดกับจิตกายเวทนาเวทนานั่นแหละมันเกิดกับกายเกิดกับจิตตลอดเวลา เวทนานั้นเกี่ยวกับพวกไหนพวกตัณหาทั้งสาม พวกวิตกต่างๆวิตกเกิดขึ้นมาก็มีตัณหาแหละไม่อย่างหนึ่งก็อย่างใด วิตกในการบิดเบียนตัณหา วิภวตัณหาเกิดขึ้นคือฝ่ายโทสะ ถ้าวิตกฝ่าย กามคุณทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรส คอยรู้ว่านั่นฝ่ายราคะเกิดขึ้นมา เราก็ต้องละ ที่ละตัวอะไร ละรูปละเสียงละกลิ่นละรส ตัวธรรมคืออะไร เราก็ต้องคือตัวราคะ ไม่ใช่ละรูปละเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แล้วไม่รู้ว่าตัวอะไรอย่างนี้โมหะ เอารู้ว่ารูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ เป็นกามตัณหา เราละตัวตัณหานี่ แล้วไอ้คิดเบียดเบียนผู้อื่นพยาบาทปองร้ายผู้อื่น มันตัวอะไร ตัณหาตัวไหน ตัววิภวตัณหา พวกโทสะ เราละ เรารู้จัดหมู่ของ พวกนี้พวกไหนเป็นโทสะพวกไหนเป็นราคะ เราก็ละราคะละโทสะนั่นเอง เพราะตัณหาทั้งสิ้น คราวนี้ส่วนภวตัณหา คือความไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากพบไม่อยากทำอะไรต่างๆเหล่านี้ เป็นวิภวตัณหาไอ้ที่อยากเป็นอยากรู้อยากเห็นอยากเที่ยวอยาก ดังอยากโด่งอยากอะไรเหล่านี้ทั้งสิ้นก็เป็นภวตัณหา ก็หาเรื่องใส่ตัวนั่นเอง ภาวะภวตัณหา อยู่สงบอยู่ดีๆแล้วไม่ชอบ หาเรื่องมาใส่ตัวหาเรื่องมาใส่ใจ ให้ยุ่ง ให้ฟุ้งซ่านเดือดดาล นี่คือภวตัณหา นี่เราละภวตัณหา เราละวิภวตัณหา คือโทสะภวตัณหา ก็ได้108ทุกอย่าง ไอ้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นจิตที่คิด อันนี้ภวตัณหาอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรู้อยากเที่ยว อยากพบนั่นพบนี่อยากได้นั่นได้นี่อยากทำนั่นทำนี่ต่างๆซึ่งไม่ใช่จิตของสมณะ นั่นเป็นภวตัณหา ไอ้ตัณหาเป็นตัวตัดกระแสวัฏฏะ ที่เราละตัณหาเป็นตัว สัมมาสังกัปปะ เป็นตัวสมุทัย สัมมาทิฏฐิเป็นความเห็นชอบ เราต้องเห็นนี่ว่าอริยสัจที่เราละตัณหาก็เพื่อ ละสมุทัยนั่นเอง เมื่อละสมุทัยได้ จิตของเราก็เป็นนิโรธ คือความดับความสงบความหยุด ที่เราไม่รู้จักละ ว่า อะไรเป็นตัณหา หรือไม่ละมันสักแต่คิด ต่อเรื่อยไป มันเป็นภวตัณหาตลอด อันนี้เมื่อยังมีตัณหาทั้งสามอยู่ตราบใด อันที่จะเดินทาง ถึงพระนิพพานให้พบนิโรธ แต่ทางคะนิโรธนี่แหละเพียงพระนิพพานขั้นต้น ชั่ว ครู่ชั่วขณะนี่แหละเราก็จะไม่พบ เพราะจิตมันเป็นอุทธัจจะ มันฟุ้งซ่าน ธรรมที่กั้นปัญญา พระเถระ บางหมู่ว่าธรรมที่กั้นปัญญาคืออุทธัจจะ ความจริงอุทธัจจะนี่มันฟุ้งซ่านนี่นะ จะว่ากั้นปัญญามันก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าที่อาจารย์รู้ตัวเองของเอง มันถีนมิทะมันกั้นปัญญาเพราะมันง่วงซะแล้วมันไม่เอาเรื่องอะไรทั้งสิ้นมันหลับ หลับแล้วจะไปรู้เรื่องอะไร ตัวนี้มันแน่นอนกว่า อันนี้อุทธัจจะมันฟุ้งซ่านมันรู้เรื่องอยู่ดี แต่ว่าทิฏฐิเข้ามาอยู่ ไม่ยอมเชื่อ เช่นว่า บอกให้ละอุทธัจจะไม่ยอมละอย่างนี้ไม่ยอมเชื่อนั่นเองคือมีทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นผิดไม่ต้องละมันดับเอง การดับเองมันก็ดับของมันแหละตามธรรมชาติมันพุ่งถึงขีดสุด ถ้าดับไม่ลงก็บ้าเท่านั้นเอง ที่พบที่มีว่าทำวิปัสสนาเป็นบ้า เพราะ ถึงขีดสุดครองสติไม่ได้ก็เป็นบ้า เมื่อสติยังครองอยู่ได้ มันก็ไม่เป็นบ้า เรารู้ หลักธรรมเหล่านี้ ที่เราเรียนศึกษาปฏิบัติกันนี้ ก็คือปฏิบัติเพื่อละ ตัณหา เพื่อตัดเสียซึ่งตัณหา เมื่อเราตัดตัณหาได้ทุกกิเลสทั้งหลายมันก็ดับจริง การดับของกิเลสทั้งหลาย ถ้าตราบใดที่เรายังไม่เป็น ตัดสมุจเฉทแล้ว เรียกว่าดับแท้ไม่ได้ เป็นอริยชนไม่ได้ ยังเป็น เพียงสามัญชนอย่างสูง แล้วก็เลยมากเป็นปุถุชนนั่นแหละมาก อันเราต้องรู้ตัวเราเองว่า เราตัดอะไรได้จริงเช่นตัดโทสะได้จริง หรือพยาบาทหรือโทสะ หรือปฏิฆะ มันได้ทั้งสามอย่างปฏิฆะปฏิฆะคือความไม่พอใจ โทสะคือความโกรธ พยาบาท คือความผูกโกรธไว้ ที่เราตัดไม่ได้เพราะไม่ได้ ก็เพราะทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นผิดคือว่าโกรธดี มีความโกรธนั่นดี คิดเบียดเบียนเขานั่นดี เพราะเขาเคยทำให้เราเดือดร้อน เราก็คิดเบียดเบียนตอบแทนนั่นดีนั่นทิฏฐิ ที่ไม่ยอมลดละก็เพราะมานะ มานะทิฏฐิมีมากก็เกิดเพราะอุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านมีมากก็เพราะเหตุสมาธิใช้ไม่ได้ ฌานใช้ไม่ได้ ถ้าฌานใช้ได้ฌานก็สะกดอยู่ เพราะสมถะนี้ เป็นสมาธิที่ข่มซึ่งกิเลส โลภโกรธหลงทั้งหลายไว้ได้ทั้งสิ้น จบเพียงเท่านี้